ใช่เลย
บ้านน้องไงมานะค่ะ ค่ะ
ดูแลกันไป
ตลอดฤดูกาลพวกเราต้องไปด้วยกัน
ไปด้วยกันค่ะ
กทมมาดิ
บ้านเดียวกันเนาะ
อาจารย์เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ใส่เลยเด้อใส่เลยเด้
กทมป่ะค่ะ
ใส่เลยค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ได้งอกป่าก
รุงเทพค่ะ
เปียกอะไรของเธออะไร
คุณมันเป็นเหนียวเหนียวเลยลูกเรื่องข้าว
เดี๋ยวพวกเจ้าบอกมาแล้วปล่อยน้ำจะแบบนี้ได้
นี่ตรงไงลูก
จะอยู่ตรงนั้นนะกล้องอ่ะ เจ๋งเรียบร้อย ไอ้พวกจะฟ้อนมาอยู่ตรงนี้เด้อ
พวกที่จะ
ยาวกว่าดู
ทางนี้ก็ได้ค่ะเนี่ยเสบียงทางนี้ก็ได้เนี่ย
เบียงทางนี้ก็ได้เลยมา นั้นเป็นเสบียงวางไว้ข้างข้างฉันนี่แหละ วางไว้ข้าง
นั่งข้างๆกันค่ะ สวยไหมสวยเนาะ อันนี้เพิ่งมาล่าสุดเลยนะเนี่ย อันเนี้ยใช่ แล้วสังเกตว่าเป็นหน้าใคร สังเกตเป็นหน้าใคร
หน้าใครสักที
<laughs> หน้าพี่วัด เพิ่งมาล่าสุดเลยนะเนี่ย ป้าดผู้ใดเป็นฝ่ายเสบียงคือสุดยอดค่ะ โอ้ค่ะค่ะค่ะยังไม่อิ่มอิ่มอยู่ค่ะฝ่ายทะเบียง
เบียงเพียบ ยังเลยเขายังไม่เรียกไปเลย ไปรีบกลับ เขาขายยังได้เสียได้เสียแล้วใส่ออกมาได้ด้วยจ้า
บรรยากาศค่ะพี่น้อง
มวนคือเก่ามวนคือเก่า กินกับมวนคือเก่า
One, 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 two, one, two, one, two, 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 one.
ตรากินข้าวยังพี่ตรา แค่พี่ถามก็อิ่มแล้ว
โอ้โห แค่พี่ถามก็อิ่มแล้ว
หวานไหม
หวานไหมสวัสดีค่ะ
เซี่ยว
แซวแซว
คักคักคักหลาย
คักหลาย
ของสองหมิวของสองหมิว
ของสองมิวอ่ะ
หมิว
อ๋อปี
หมิวชนิชากับหมิว
มิวมิวน้อยเห็นปะมิวน้อย
หมิวนางยักษ์เราแหละ
เออมิวนางยักษ์กับมิวน้อย
ผมกับพี่รับปากนี่แหละ
Two, two,
เดี๋ยวไปข้างหลังก่อน
จ้ะ
One, two, two, C, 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 6, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 1, 2, E, E.
พี่ตาอยากได้เสื้อ ทุกคนนางตุ๊กมันอยากได้เสื้อน่ะนั่นน่ะ
Two.
เอาของแม่ตุ๊กสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
T, C, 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 C,
อยากได้เนี่ยมาติมาโดนเนี่ย
T, T.
กทมอีกแล้วกทมต้องเจอกัน เจอกันวันไหนคะ จะลงไปวันไหนอ่ะ เอาให้พี่ตาของฝากหมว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 กไงให้ทุกคนหมวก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 
C, C, C,
เออเสื้อมาพี่หมวกไปก่อน
T, T, E, E, E. C, C.
มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย อ๋อเพิ่งมาถึง อ๋อ มาตั้งแต่เมื่อวาน อ๋อ
T, C, 1, 2, C.
G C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  G 1 G G C C C
บ้านฮักวัดศิวดลกับมานะติดกันเลยค่ะพี่น้อง
C C
คือบ่ได้เข้า เขาเบิด
G C G C G C C
ขอบคุณมากนะคะ
C C C 1 2 3 3
ขมับไก่
G C C
สองมือแล้ว
G C A สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ C
ได้ของฝากแล้วนะจ๊ะ
หมากเมาครับ
เมา
เอาบอกเอา